เพราะเราปรารถนาอันเดียวแท้ๆเลย บุญ โยมเชื่อไหมเนี่ย ที่อาตมาพูดเนี่ย เพราะเราต้องการบุญปรารถนาบุญ พระพุทธเจ้าบอกว่าบุญ ญาณิปรโลกัสสมิง ปฏิทาโหนติปานินัง เพราะเหตุว่าบุญนั้นเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ก็ตามโลกหน้าก็ตามโลกต่อต่อไปก็ตาม สิ่งที่เราได้สมหวังอย่างตั้งใจนั้นมาจากบุญทั้งหมด บุญเป็นชื่อของความสุข บุญนำมาซึ่งความสำเร็จ บุญเป็นเครื่องชำระบาป บุญเป็นที่พึ่ง ลองคิดตามนะ <coughs> ถ้าคนมีความงาม ข้าทาสบริวารซื่อสัตย์กตัญญู ธุรกิจการงานเรียบร้อย ถ้าบุญไม่พอบุญไม่ถึงนั้นเป็นไปไม่ได้ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้ได้เป็นผู้เป็นคน มีความกตัญญูกตเวที <coughs> นำแต่ความชุ่มเย็น นำแต่ความอบอุ่นเป็นสุข เข้าสู่ดวงจิตดวงใจ ถ้าไม่มีบุญแล้วมันจะได้อยู่ไหม แม้แต่ทำมาหากินนี่จำได้ไหมล่ะ ต้องขออภัยนะ สมัยก่อนอาตมาก็ได้ยินกับหูเนี่ย ปลูกแตงปลูกถั่วทำนาทำสวน ถ้ามีคำถามอันนี้ได้ยินกับหูจริงๆว่าเป็นยังไงเนาะ เป็นจังได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพ่ออยู่พ่อกินอยู่บ่ โอ้ยเป็นยังบุญอยู่นั่นเห็นบ่ เป็นยังบุญพ่อได้กินได้ทาน ลูกเต้าใหญ่ก้าหน้าบ้านหมดละบ่ เป็นหมูเป็นหมาละบ่ เป็นยังบุญอยู่ มักลาก็ตั้งรักได้อีนางก็พ่อมีอยู่มีกิน ลูกเต้าเล่าหลานเว้าง่ายฟังความเป็นยังบุญอยู่ วันนั้นน่ะนะ ครูบาโอกำลังเทศน์ กำลังพูดเรื่องช้าง ต้นไม้มันล้ม หึ่มลงมา ก็ถูกคนอยู่บ้าง 3-4 ท่าน แต่ไม่เป็นอันตราย เพราะอะไร เป็นยังบุญอยู่ บ่มีผู้ใดเจ็บ